ก็น้ำมันสตาร์ทไม่ติดจะมาดูว่า ปั๊มติ๊กเขาทำงานไหมเดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ ดูว่าน้ำมันจะขึ้นไหมถ้าน้ำมันไม่ขึ้นแสดงว่า ปั๊ม มีปัญหา ปั๊มไม่ทำงาน ก็จะทดสอบดูระหว่าง สตาร์ทหรือว่าหมุนกุญแจไปเนี่ยไอ้น้ำมันหรือปั๊มติ๊กจะทำงานไหมครับก็ให้แม่บ้านเขาหมุนให้ <laughs> ก็ไม่มีใครนะครับนี่ครับมาแล้วมาแล้วน้ำมันมาคือปั๊มติ๊กทำงานอยู่ครับ ก็ถือว่าไม่ได้เสียนะปั๊ม เสร็จแล้วครับ ก็สตาร์ทระวอร์มเครื่องให้มันชาร์จแบตเตอรี่เนื่องจากตอนเช้า สตาร์ท ประมาณสักสิบกว่ารอบ ไม่ติด เป็นที่อะไรเราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันใช้น้ำมันไม่ได้ มันเหมือน น้ำมันปั๊มติ๊ก ไม่ทำงานแต่ไม่ใช่ มันน่าจะเป็นที่ระบบมันเปิดปิดสวิตช์ ระหว่างก๊าซกับน้ำมันนี่แหละครับ ตอนเช้าถ้าก๊าซ สตาร์ทก๊าซเนี่ย มันน่าจะติดยากหน่อยเพราะว่ามันเกิดจาก ความร้อนไม่มีไปละลายไอตัว ผ้าสักหลาดหรือตัว ผ้ากรองก๊าซนะครับมันสักหลาดมันน่าจะแข็งตัว ทำให้ เชื้อเพลิง ดันเข้าไปหา ไอตัว จุดระเบิดไม่ได้ก็ทำให้เกิด การสตาร์ทไม่ติดอันนี้มีส่วนนะครับ ตอนเช้าๆเวลาเรามีการสตาร์ทตอนเป็นน้ำมัน ผมสังเกตดูว่าถ้าเป็นน้ำมันนี่ก็ก็จะวิ่งได้คล่องตัวหน่อยพอสับเป็นก๊าซปุ๊บ เวลาเราหยุดนิ่งไม่เหยียบคันเร่งเนี่ย เครื่องจะสะดุด เนื่องจาก การ ส่ง เชื้อเพลิงไปไม่ไม่สะดวก มันสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเกิดจาก หม้อต้มยังไม่เดือดดีหรือยังไม่ร้อนแล้ว การส่งผ่านของเนื้อก๊าซนะไปหาเชื้อเพลิงเนี่ยมันต้องผ่าน ผ้าสักหลาดหรือผ้ากรองตัวนั้นก่อนเพราะผ้าสักหลาดตัวนั้นมันน่าจะเป็น ด้านแล้วว่าแข็งตัว ต้องรอความร้อนละลายเขาสักพักหนึ่งครับ ถึงเครื่องจะเรียบเพราะว่ามีการส่งผ่านที่ดีครับ อันนี้แค่สันนิษฐานจากเราไม่ใช่ช่างนะครับเป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นที่คิดว่าน่าจะเป็นไป อย่างนั้นผมก็เลย อาจจะใช้ระบบการสตาร์ทด้วยน้ำมันแล้วก็วิ่งไปประมาณสักระยะหนึ่งก่อนประมาณหนึ่งกิโลเมตรหรือว่าสองกิโลเนี่ยครับถึงกดใช้ ก๊าซได้เพราะว่าพยายามที่จะให้ หม้อน้ำ หน้าเครื่องเกิดความร้อนแล้วก็หมุนเวียนไปหาตัวหม้อต้ม ก๊าซเพื่อที่จะให้ก๊าซเนี่ย ละลายผ้าสักหลาดที่กรองเนื้อก๊าซนะให้มันให้มันคล่องตัว พอถ้าตอนเย็นอากาศเย็นเนี่ย ตัวก๊าซจะดันออกไปหาเชื้อเพลิงนี้ลำบากเพราะ ลักษณะของเขาก็คือ เป็นการแข็งตัว แล้วก็ ตัว เชื้อเพลิงที่จะนำส่ง ไปที่จุดระเบิดก็จะไม่ ไม่นำพานะครับก็เลยกลายเป็น ทำให้เกิดการสะดุด อาจจะนำพาเล็กน้อย ไม่ไม่เขาเรียกว่าการ การเดินผ่านผ้าสักหลาดนี่จะ จะจะน้อยลงไม่ไม่สะดวกไม่คล่องตัวนะครับ อันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นจากที่ เราขับรถทุกวันเราก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ ก็เอามา ให้ดูว่าเหตุการณ์ ที่มันสตาร์ทไม่ติดเพราะอะไร ผมมาเช็คดูปั๊มติ๊กก็ก็ยังทำงานครับอาจจะทำงานไม่มี แรงแล้วแหละอาจจะ แรงดันอาจจะน้อยหรือว่าตัว วาล์วเปิดปิดของ อ่า ประตูหรือว่า ตัวสวิตช์เปิดปิดระหว่างก๊าซกับน้ำมันอาจจะไม่ไม่เปิดน้ำมันให้ ก็มีส่วน ก็ก่อนหน้านั้นเคยไปซ่อมรถแล้วว่าน้ำมันใช้ไม่ได้พอสับผิดที่น้ำมันแล้ววอด ก็ช่างก็บอกว่ามันเป็นที่ระบบเปิดปิดน้ำมันระหว่างก๊าซกับน้ำมัน เขาก็เลยสลับเอาเอาคอย จุดระเบิดที่มันเสถียรเอามาใส่ให้การสั่งการของการเผาไหม้ รีเซ็ตระบบแล้วก็ทำให้ระบบนั้นคืนปกติ ก็สามารถใช้ได้ เป็นปีนะครับใช้ได้สักระยะหนึ่งคราวนี้ ก็น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนหัวเทียนมั่งเปลี่ยนคอยมั่งอะไรมั่ง อาจจะผสมผสานกันไปคือของที่ ไม่มีมาตรฐานคือคอยราคาถูกหัวเทียนราคาถูก การสั่งการ ก็ผิดเพี้ยนระบบก็จะรวนครับอันนี้เป็น ความรู้ใหม่นะครับก็ นำความรู้นั้นมาให้ ท่านผู้ติดตามและท่านผู้ชมเผื่อมีปัญหาแบบผมจะได้สันนิษฐานไว้เบื้องต้น ว่ามีโอกาสเป็นอย่างที่ผมเป็นไหมครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับก็มีอะไรใหม่ๆจะนำมาเสนอใหม่ หวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ